ฉะนั้นด้วยเหตุนี้แหละเราก็เลยต้องมาดูตัวเองพิจารณาตัวเองน้อมความรู้สึกทั้งหมดเข้ามาก็ให้ภาวนาด้วยให้ใจมันอยู่ กำหนดไปนะขวา ซ้าย หรือขวาหนอซ้ายหนอก็ได้กำหนดไปเดินไปกำหนดไป มันก็จะได้บุญตั้งแต่นาทีแรกแหละมันก็จะเกิดสติไปตั้งแต่วินาทีแรกทุกๆขณะจิตนี่แหละ สมาธิมันก็จะเกิดตั้งแต่นาทีแรกนี่แหละสติปัญญาก็จะเริ่มทำงานได้ ถ้าเราปล่อยให้ใจมันเที่ยวคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องอดีตเรื่องอนาคตเรื่อง ข้างหน้าข้างหลัง คิดถึงคนนู้นคิดถึงเรื่องนี้ คิดถึงสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่อย่างนี้เขาเรียกว่ามันฟุ้งจิตมันฟุ้ง ทำยังไงจะไม่ฟุ้งก็ดูมันเฉยๆนะแต่ไม่วิ่งตามมันแต่ไม่ฟุ้ง มันเห็นมันอยู่เห็นมันเกิดเห็นมันดับอยู่ อย่างนี้เราเรียกว่ากำหนดรู้ทุกข์ในอริยสัจสี่เรียกว่ากำหนดรู้ทุกข์ ปริญญาตันติเมภิกขเวปริญโญยันติเมภิกขเวทุกข์นี่เป็นสิ่งที่ควรกำหนดรู้ทุกข์มันเกิดที่กายทุกข์มันเกิดที่ใจเราก็เลยกำหนดรู้ทุกข์นะ ที่แรกมันยังไม่เห็น ก็เลยต้องกำหนดทุกข์ก้อนเบ้อเร่อเท่อเนี่ยแล้วก็ก้อนใหญ่ๆตั้งแต่ผมถึงเล็บตั้งแต่ความรู้สึกทั้งหมดเนี่ย มันทุกข์อยู่นี่ไม่ได้ไปทุกข์ที่อื่น มันทุกข์เรื่องกายเราเนี่ยมันทุกข์เรื่องกายคนอื่นมันทุกข์เรื่องจิตเรามันก็ไปทุกข์เรื่องจิตคนอื่นเนี่ยมันไม่รู้เรื่องกัน เพราะฉะนั้นแต่ทั้งหมดทั้งปวงมันมาสุมอยู่ ที่จิตเราเนี่ยทั้งหมดแหละเราก็เลยต้องอบรมจิตกันอย่างนี้แหละ กำหนดนะให้เป็นปัจจุบัน ขวาหนอซ้ายหนอ นั่งก็กำหนดรู้รูปนั่ง จะกำหนดรู้ลมหายใจก็ได้ก็ถือว่าเป็นปัจจุบันเหมือนกันเป็นปัจจุบันธรรมเหมือนกัน นี่เป็นธรรมเป็นไปเพื่อความสิ้นทุกข์เป็นไปเพื่อความเหือดแห้งแห่งบาปอกุศลทั้งหลาย เป็นไปเพื่อการไถ่ถอนตัณหาและอุปทานเหมือนกันถ้าได้ปัจจุบัน มันจะค่อยจางออกจางออกความยึดมั่นถือมั่นมากๆมันจะคลายออกคลายออกจนไม่เกาะไม่เกี่ยวไม่ยึดไม่ติดกับอะไรเลย มีแต่สติปัญญาล้วนๆที่รู้ที่ตื่นที่เบิกบานอยู่ ใหม่ๆนี่ทำไปก่อนนะขวา หนอซ้ายหนอกำหนดไป จิตมันเกิดมันดับมันไปบ้างมามั่งมันอยู่มั่งก็ให้รู้อย่าไปวุ่นวายอย่าไปสร้างความพอใจไม่พอใจกับมัน ดูตามธรรมชาติที่มันมีที่มันเป็นอยู่ของมันนั่นแหละ นี่เราเรียกว่าเจริญสติเจริญปัญญาเจริญสมาธิก็ได้ทำให้สมาธิมันดี จะเรียกว่าเอาบุญก็มันก็เป็นบุญไปทุกขณะทุกขณะทุกขณะนะ เมื่อกำหนดไปกำหนดไปให้มันได้ปัจจุบันเกาะปัจจุบันให้ได้มันก็จะรู้สมุทัยรู้เหตุให้เกิดทุกข์ว่าโอ้ทุกข์ทั้งปวงมันอยู่ที่นี่เอง เป็นเพราะอุปทานเป็นเพราะตัณหานี่เองตัณหาคือความพอใจและไม่พอใจมันเกิดขึ้นตรงนี้เวลามันผัสสะ เวลาตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายถูกต้องสัมผัสใจที่มันน้อมนึกอารมณ์หนึ่งเป็นอารมณ์ ที่เป็นสัญญาเก่าเป็นอดีตก็ดี เป็นสังขารใหม่ที่มันปรุงจิตก็ดี สังขารใหม่ที่ปรุงจิต เมื่อมันปรุงแต่งมาจิตมันก็จะปรุงไปข้างหน้าอย่างนี้เราเรียกว่าตัวสังขารคิดไปข้างหน้า แต่คิดถึงอดีตเนี่ยเราเรียกว่ามันเอา สัญญามาปรุง สัญญาเก่าปรุง เราไม่ได้มีหน้าที่อื่นนะไม่ได้ไปทำให้มันเกิดมันดับมันเกิดมันดับของมันเองหน้าที่เราคือมารู้จักมันเฉยๆรู้แล้วละรู้แล้วปล่อยรู้แล้ววางมันซะอย่าไปเป็นเจ้าของมันนะนี่มันจะเกิดปัญญาตรงนี้ พอเราเห็นสาเหตุแห่งทุกข์แล้วอ๋อความไม่พอใจมันเกิดขึ้น เวลามันกระทบอารมณ์ มันไม่เกิดขึ้นที่อื่นมันเกิดขึ้นกับจิตวิญญาณนี่เอง มันไม่พอใจเวลาได้ยินเวลา เกิดความพอใจขึ้นมันก็เกิดที่นี่มันเกิดยึดเกิดติด ใครทำถูกใจเราเราก็พออกพอใจยึดติดมันอยู่นั่นแหละมาวันหนึ่งก็ไอ้คนเก่านั่นแหละไอ้คนเดียวนั่นแหละมาทำให้ไม่พอใจขึ้นมาบ้าง เราก็เป็นทุกข์กันเดือดกันร้อนขึ้น ฉะนั้นเราจึงต้องมาดูมันที่นี่นะมาพิจารณาที่นี่แล้วต่อไปเราก็จะเข้าใจคนอื่นหมดเลย ถ้าเราเข้าใจตัวเราเองซะคนอื่น เข้าใจตัวเองว่าโอ้ตัวฉันเองนี่มันเกิดโมหะมันเกิดความหลง เกิดโลภะโทสะขึ้นมันเกิดตัณหาขึ้นมันจึงเกิดความพอใจบ้างไม่พอใจบ้าง เกิดขึ้นตลอดเวลาเพราะคนอื่นมันเกิดความรู้สึกเหล่านั้นเราก็เห็นเขาแล้วอ๋อไอ้นี่จิตมันกำลังหลง เราก็เลยให้อภัยสงสารเขาซะ สงสารในคนที่มันด่ามันว่าเราคนที่มันมากระทบกระทั่งเราเราจะสงสารเขานะเพราะไอ้นั่นกำลังได้บาป แต่ถ้าเราไม่มีสติปัญญาเนี่ยเราเอาของไม่ดีเข้ามาใส่ไว้ในใจเราเต็มหมดเลยนะ บางทีไอ้คนพูดมันก็ไม่ได้คิดอะไรเท่าไหร่นะมันก็พูดไปด้วยความคะนองสนุกสนานพูดไปแต่เราเนี่ยมันเดือด ทุกข์กันทีนี้ ทุกข์ นี่เราไม่เห็นสมุทัย นี่สมุทัยมันเกิดขึ้นกับเราเหตุแห่งทุกข์มันเกิดขึ้นที่นี่ ฉะนั้นเราต้องไถ่ถอนมันนะถ้าอยากจะสบายใจเนี่ยต้องเอาสติน้อมเข้ามาดูมันเราจะได้สบายใจจะได้ผ่อนได้คลาย นะชีวิตก็เท่านี้แหละนะเรามีทรัพย์สินมีสมบัติมีเงินมีทองคนเนี่ยมันจะมีความสุขมันมีสุขสองรูปแบบอ มิสุขมันต้องมีอามิสมันต้องมีวัตถุสิ่งของ มียศถาบรรดาศักดิ์มีอะไรที่คนที่เขายอมรับมันมีสตุ้งสตังค์หน่อย มีเงินมีทองเขาก็แล้วก็น้องนะ มีเงินมีทองทำปน้องหมดพี่นะเงินทองไม่มีหมดพี่หมดน้องนะ ในโลกนี้ก็เลยพากันแสวงนะแต่ให้ทั้งชีวิตเลยบางคนทุ่มเทมันจะตายเลยเท่าไหร่มันก็ไม่พอมันไปทุกข์อยู่ดี บางทีก็ทั้งที่มีเงินแต่มันก็ไม่สบายใจไม่มีความสุข นั้นคนที่มีบุญมีวาสนาคือคนมีความสุขนะพวกเราเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเลยเนี่ยมีแต่กายยาวานาคืบ เสื้อผ้าปกปิดอวัยวะชิ้นเดียวเนี่ยถ้าใจเราไม่มันไม่ดิ้นไม่ร้อนไม่รน รู้เท่ารู้ทันจิตของตนเองนะรู้จักละรู้จักวางได้มันสบายนะ ไอ้นี่เราไปสร้างปัญหา ทั้งสร้างปัญหาให้คนอื่นทั้งสร้างปัญหาให้ตัวเองตลอดเวลาเพราะมันมีเหตุแห่งทุกข์มันอยู่กับเรา มันเป็นอกุศลมูลเหตุแห่งทุกข์มันอยู่กับเรา มันอย่างนี้มันก็เลยไม่มันวุ่นวายเพราะปัญญาไม่เกิดถ้าปัญญามันเกิดอยู่ไหนมันก็สบายเป็นนักบวชยิ่งสบายเลยเพราะภาระทางใจมันลดลงไปเยอะภาระข้างนอกภาระข้างใน ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรนะพระเณรนักบวชพวกเราเนี่ยที่มาบวชถือศีลถือธรรมอะไรกัน9 วัน 10 วันเดือนหนึ่ง2 เดือนพรรษา2 พรรษา นี่เราไม่เห็นเนี่ยเราไม่เห็นความสุขแบบนี้เดี๋ยวเราก็วิ่งไปหาความสุขแบบที่เราไม่เห็นอีก เราหาไม่เจอเราหาความเจอที่ไม่เจอที่ความสุขที่มันเป็นนิรามิสุขที่ไม่ต้องอิงอะไรเลย อะไรอะไรในโลกนี้มันแค่มีชีวิตอยู่เท่านั้นเนี่ย ถ้าจะให้ความใส่ใจอะไรก็ให้ความสนใจเรื่องจิตวิญญาณเราเรื่องจิตใจเรานี่ดีกว่า ถ้าไม่อย่างนั้นนะมันเดี๋ยวใจมันจะดิ้นนะใจมันจะดิ้นไปหาทำแบบเขาทำไปหามีแบบเขามีแบบเขาเป็นเขาก็ทุกข์พอตายเขาก็อยากจะสงบแบบพวกเรา นี่หลายคนนะเวลาที่รูป <coughs> ถ่ายรูปบ้างคนอื่น ถ่ายบ้างแล้วก็ลงกันนะคนอื่นก็คงอิจฉาเราเนาะ <laughs> โอ้ยเดินก็สงบนั่งก็สงบสบาย ไม่มีเวลาอะไรก็ต้องมานั่งทุกข์นั่งยากเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องครอบเรื่องครัว นั่งภาวนาสบาย เขาคงคิดอย่างนั้นนะเขาเห็นมันสงบข้างนอก <laughs> ที่จริงก็น่าอิจฉานะชีวิตแบบพวกเราเนี่ยน่าอิจฉาจริงๆนะ แต่ไปไปมาพวกเราก็อยากแบบเขานั่นนะอิจฉาเขามัน โอ้ยนั่นมีรถคันงามขี่ไว้มันมีบ้านมันมีแฟน มันหล่อแฟนมันสวยมีงานมีการมีทรัพย์มีสินอย่างนั้นอย่างนี้เอาไปเห็นของเขาดีเหมือนกันทั้งที่เขาเห็นว่าชีวิตอย่างพวกเราเนี่ยมันดีนะ เราก็เคยใช้มาแล้วนะชีวิตแบบนั้นนะ มันไม่ได้ให้ความสุขอะไรเราได้นะ เนี่ยวันนี้ถ้าเรามีความเข้าใจถ้าใจเราสบายถ้าใจเราสงบนี่นะมันเกิดปัญญาทางธรรม เราจะไม่ไปเสียเวลากับอะไรที่มันไร้ค่าเลย นี่เราเสียเวลาทั้งชีวิตนะปรับอะไรบางอย่างบางเรื่องที่มัน ก่อให้เกิดแต่ความทุกข์ความยากอยู่ตลอดเวลา พอเรามาอยู่อย่างนี้มันปลอดมันโปร่งมันโล่งมันเบามันสบายไม่ต้องอะไร แต่ด้วยความไม่เท่าไม่ทันของพวกเรามันก็สร้างปัญหาอยู่เรื่อยนะสร้างปัญหาให้เจ้าของอยู่เรื่อยในความคิดเอง ฉะนั้นจงน้อมเข้ามาดูความคิดเอาสติปัญญามาระลึกรู้ที่จิตนั่นแหละเห็นจิตในจิตเห็นอารมณ์เราเกิดขึ้นมันตั้งอยู่มันดับไป ว่าเราบังคับอะไรบัญชาอะไรมันไม่ได้นี่นะ เรามีหน้าที่มารู้จักกับมันแค่นั้นเอง แล้วก็ละแล้วก็ปล่อยแล้วก็วางอารมณ์มันที่นี่แล้วไม่เคยฝึกเลยมันจะเอาทันอะไรที่ไหนนะเสียใจก็เอาไม่ทัน โกรธก็เอาไม่ทันดีใจก็เอาไม่ทัน อารมณ์ไหนที่มันสะเทือนเข้ามาในจิตนี่ไม่ทันเพราะเราไม่ได้ดูมันนะ แต่ถ้าเราดูบ่อยๆบ่อยๆจะดีใจก็ช่างมันเถอะ <laughs> ก็เห็นอารมณ์ดีใจอยู่ เสียใจก็ช่างมันเถอะอีกแหละ เพราะนั่นคืออารมณ์มันแค่อารมณ์แต่ตัวสติปัญญานี่เป็นตัวสาระแก่นสาร เป็นตัวรู้ตัวรู้ตัวตื่นตัวที่จะทำให้เราเบิกบานตัวที่จะทำให้เราสิ้นทุกข์ มันต้องระลึกรู้สึกตัวที่เป็นปัจจุบันขณะ ไม่มีใครไปตามเที่ยวเตือนเที่ยวบอกเที่ยวสอนเราตลอดเวลานะเราต้องบอกตัวเองเตือนตัวเองสอนตัวเองนะ นั่นคือปัญญาที่แท้จริงมันเกิดเองมันเป็นของเฉพาะคน เราก็รู้บ่อยๆเดี๋ยวปัญญาเกิดเองมันเห็นดูบ่อยอะเรียนแล้วมันต้องรู้ดูมันต้องจำทำมันต้องเป็นนะ ดูบ่อยๆทำบ่อยๆไม่เรียนดูแล้วแย่แล้วเราจะรู้ถ้าไม่ดูแล้วแย่แล้วเราจะเห็นเมื่อไม่ทำมันจะทำอะไรเป็นมันมีแต่จะลำเค็ญย่ำแย่ จนแก่ตายไปเฉยๆนะ ดูบ่อยดูบ่อยอย่าไปคิดว่ามันไม่ก้าวหน้าอะไร กำหนดดูทีเห็นไหมเนี่ยมันสงบไหม สงบกว่าที่เราไม่กำหนดหรือเปล่ามันเกิดความรู้ขึ้นหรือเปล่า มันรู้สึกไหมถ้ามันรู้สึกอยู่แล้วมันได้นะพวกเราเนี่ยชอบแต่ว่ามันไม่ได้ทำไม เพราะเราคิดว่าเราจะมาทำความสงบ มาทำให้มันสงบมาทำให้มันสบายใจโอ้ยมันไม่สงบมันเลยไม่สบายใจ <laughs> ที่จริงก็ต้องเปลี่ยนทัศนะใหม่ว่าเราต้องการจะกำหนดรู้เราต้องการให้มันเกิดสติปัญญา เมื่อมันรู้อยู่มันก็สบายอยู่นะมันรู้อยู่มันก็ปล่อยได้มันวางเป็น วางเป็นมันก็สบายอย่าไปคิดว่าโอ้ถ้าความสงบที่แท้จริงมันต้องไม่คิดอะไรเลยไม่คิดอะไรเลยปัญญาที่ไหนมันจะเกิด มันก็ไม่เกิดเลยคนไม่เคยผ่านอุปสรรคไม่เคยผ่านปัญหาเลย มันจะประสบความสำเร็จได้หรือ ทุกคนมันเกิดปัญหาหมด จิตนี้ก็เหมือนกัน ถ้ามันไม่ผัสสะตาไม่เห็นหูไม่ได้ยินจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่ได้รสกายไม่ถูกต้องสัมผัส มันจะเอาปัญญาที่ไหนมาเกิด มันก็เกิดขึ้นเพราะมันมีทุกอย่างครบให้เราศึกษานี่แหละ ไม่งั้นคนหูหนวกตาบอดคนเป็นใบ้มันเป็นพิการนอนเฉยๆนั่งเฉยๆติดเตียงติด ทำอะไรก็ไม่ได้อันนั้นหนักเลยทีนี้ทำไมมันไม่บรรลุล่ะเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ ขยับเขยื้อนเคลื่อนคลาอะไรเนี่ยมันก็ไม่มีความรู้สึกอะไรเท่าไหร่ บางคนก็ตายตั้งแต่ครึ่งตัวบางคนก็ตายไปครึ่งซีก ทำไมพวกนั้นไม่บรรลุธรรมเพราะมันไม่มีความรู้สึก มันไม่มีความรู้สึกเพราะนั้นคนบรรลุธรรมต้องคนสมบูรณ์แบบอย่างพวกเรามีอารมณ์ทุกอย่างครบ มีความรู้สึกนึกคิดครบนะ ดูมันดูมันละมันที่นี่วางใจให้เป็นกลางวางใจให้เป็นกลางอย่าไปแทรกไปแซงอย่าไปเกาะไปเกี่ยวอย่าไปยึดไปมั่นมันกับอารมณ์ทั้งหลาย ที่มันเกิดในจิตเป็นแต่ผู้รู้เฉยๆนี่มันก็สบาย แต่โดยมากเราไม่ค่อยจะสนใจกับความรู้เหล่านี้นะเราไปให้ความรู้เรื่องอื่นหมดเลยนะ ไม่ให้ราคาเลยเรื่องการปฏิบัติแบบนี้ แล้วเมื่อไหร่มันจะถึง เราไม่ให้ราคาเรื่องอื่นหมดเลยนะเพราะเรื่องปฏิบัติเนี่ยเราลดน้ำหนักมันลงทันทีเลย มันเป็นเรื่องลำบากมันเป็นภาระมันเป็น ทั้งที่มันเป็นงานหลักเลยนะ งานหลักเลยคือกรรมฐานกรรมการงานฐานะก็คือเป็น ที่ตั้งของจิตกรรมฐานนี่มันเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำสวดมนต์ไหว้พระนี่เป็นเรื่องที่ต้องทำทำด้วยปัจจุบันให้เป็นปัจจุบันขณะน้อมเข้ามาดูในจิตของเรา ปัญญามันจะเกิดแต่นี่เนี่ยเราชอบเอาเรื่องนี้ไว้ทีหลังนะ เรื่องไหว้พระสวดมนต์เรื่องการรู้สึกตัวทั่วพร้อมระลึกรู้เรื่องการระวังกายวาจาจิตของตนเนี่ยเราเอาไปไว้ทีหลังหมดเลยถ้ามีเรื่องอื่นมาทำเนี่ยเราจะไปทำเรื่องอื่นหมดก่อนนะ <laughs> วิ่งใส่เลยเรื่องอื่นเนี่ย แต่เรื่องอบรมจิตเนี่ยเราไม่ค่อยเอา <laughs> ไม่ค่อยอยากทำแล้วมันก็แปลก สิ่งที่มีคุณค่าที่สุดแต่เราให้ราคาน้อยที่สุด เราไปให้สิ่งที่มันให้คุณค่าน้อย แต่เราให้ความสำคัญมันมากที่สุด ชีวิตมันจึงผิดพลาดนะมันกลายเป็นว่าเห็นดวงกงจักเป็นดอกบัวเห็นชั่วเป็นดี เห็นเรื่องอะไรที่มัน เห็นของเก๊เป็นของจริงเลยนะไหม เห็นของจริงเป็นของปลอมไปเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะ นั้นพวกเราเนี่ยต้องมาดูของจริงของจริงคือกายนี่มันจริงจิตนี่มันจริงความรู้สึกนี่มันจริง ดูมันนะดูมันเกิดมันจริงยังไงมันจริงคือมันไม่แน่นอนมันเปลี่ยนแปลง มันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนมันเป็นอนิจจัง นี่จริง อันที่สองทุกขังนี่ก็จริงมันไม่อยู่ในสภาพเดิม อันที่สามเป็นอนัตตา บังคับไว้อะไรไม่ได้หรอกทุกอย่างเกิดแล้วดับเลยเกิดแล้วดับเลยตั้งอยู่ดับไป แต่ความจำของเรานี่สัญญาของเราหรืออุปทานความยึดไว้ว่านั่นคือเราคือของของเรา อยากให้สิ่งนั้นมันเป็นอย่างนั้นไอ้นี่มันเป็นอย่างนี้มันไม่เป็นดังใจเราเราก็เดือดร้อนแล้ว เป็นทุกข์แล้ว นี่ก็เรียกว่ามันเกิดขึ้นเพราะอุปทานเพราะความไม่รู้ถ้าเรารู้แล้วเราจะไม่ยึด ที่เรายึดเนี่ยเพราะมันไม่รู้นะ ฉะนั้นเราต้องมาทำให้มันรู้ทำให้มันรู้เนี่ยกำหนดอยู่นี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆหรอก ขวาหนอซ้ายหนอดูมันโอ้เรื่องอนุบาลนะเรื่องเด็กเล่น ทำได้ไหม ทำได้ไหมหรือใจมันลอย กำหนดขวากำหนดซ้ายอยู่ก็ไม่ถูกนะ ก้าวเท้าขวาก็ว่าซ้ายก้าวซ้ายก็ว่าขวาอยู่นะเห็นไหม พอใจมันเตลิดไปไหนก็ไม่เห็นมันแล้วมันไปไหนมันคิดเรื่องใครของมัน เพลินเม่อไปเนี่ยนี่ก็เรียกโมหะนะ จิตแบบนี้เป็นสัตว์เดรัจฉานนะตายปุ๊บเป็นสัตว์เดรัจฉานเลยนะมันไม่ประกอบไปด้วยสติ เดินเดินอยู่ฟังไม่สบายใจเลยนี่เรียกโทสะ ตายปุ๊บก็ตกนรกเหมือนกันนะ เห็นไหมดูมันเนี่ยดูมันให้ละเอียดอ่อนแล้วก็วางมันลงซะ โลภะนะเดินอยู่จิตมันติดมันอยากเป็นอย่างนั้นอยากอย่างนี้มันต้องการอย่างนั้นให้มันเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ก็เรียกว่าโลภะมันเกิด ขึ้นเมื่อไรเพราะอวิชชาเราอวิชชามันบังไว้หมดเลย เมื่อมันมีอวิชชาเราก็เลยต้องใช้วิชาคือความรู้นะ ตัวสตินี่แหละจะทำให้วิชาเกิดขึ้นสติแล้วก็รู้ตัวทุกขณะจิต เห็นอาการเกิดดับของจิตนะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็เลยต้องน้อมเข้ามาดู อ่านใจตัวเอง ดูกายดูจิต อ่านกายอ่านใจตนเอง ตอนที่ใจเรามีปัญหาก็คือเราไม่ได้ดูมันนะสังเกตไหม ไอ้คนนั้นมันว่าอย่างนี้ไอ้คนนี้มันว่าอย่างนั้นเดือดร้อนเลยเราไอ้คนนั้นมันทำอย่างนั้นไอ้คนก็ทำไอ้นู้นมันทำอย่างนี้ มันมักจะสาดออกไปข้างนอกมัน แต่ถ้าคนมีสติเร็วมันน้อมเข้ามาดูภายในจิตตัวเองทันทีเลยน้อมมาปุ๊บมันก็ดับปั๊บให้เห็นอ๋อมันเกิดมันดับ แล้วตอนนั้นใจเราจะเตลิดเปิดเปิงมากเลยนะโดยเฉพาะใครมาทำให้ไม่พอใจขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมันขุ่นในจิตจิตมันปรุงแต่งเดือดร้อนมาก มันดันมากมันดันอยากให้พูดอยากให้ทำฉะนั้นเวลามันมีปัญหาอะไรรีบมาดูตัวเองนะรีบเข้ามาดูใจตัวเองนะ แล้วเราจะเห็นความจริงที่นี่ อันอื่นไม่จริงสักอย่างเลยมันหลอกลวงนะ แต่ตรงนี้มันจริงเห็นของจริงในตัวเราซะก่อน